กล่าวสวัสดีนะจ๊ะวันนี้นักล่าเกมของเราอยู่กับ Dragon Legend นะ ไปกันเลยแล้วกันนะครับผมนะก่อนอื่นก่อนใดก็ไปดูกันก่อนเลยแล้วกันกับ Pay Table นะครับเกมนี้อยู่ในค่ายของ PG ซึ่งมันก็เหมาะแก่การดูแล้วก็เล่นมากเลยนะทุน600 บาทของเราวันนี้ปรับ bet ไปที่40แล้วกัน40 บาท 50 ตังค์ auto ไป10 ทีนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ channel นักล่าเกม channel ดีที่จะพาคุณไปล่าเงินรางวัลจากเกมคาสิโนต่างๆนะจ๊ะเกมไหนมาเกมไหนดีเกมไหนแตกง่ายเกมไหนเหมาะกับการลงทุนเราจะพาคุณไปรู้จักกับมันนะครับผม respin ไป2ทียังไงรอบแรกมา big win ไปแล้วโอ้โห อยากแตกง่ายๆแบบนี้นะครับแนะนำให้ add มาเลยที่ @88union นะจ๊ะดูเรามีการแนะนำ mega win ไป900 บาทไปแล้ว หมดไปแล้วนะครับผมโอ้รวดเร็วทันใจนะครับเกมนี้เหมาะแก่การลงทุนซะเหลือเกินก็ไปหาเล่นกันเอานะ ที่อยากร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยที่ @88union นะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยจะได้ไม่พลาดการล่าเกมของเราครั้งต่อไปนะจ๊ะ